วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับครูแวนนะคะในเรื่องของเอ่อ ตลาดนะคะเด็กๆนะคะ เฮ้เฮ้ มาจ้ามาจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแวนนะคะ วิชาสังคมป .หก เรื่องตลาดจ้า อ่านะจ๊ะมาเริ่มเรียนกันดีกว่าเนาะจะตลาดจะวายผู้ชายจะขาดนะจ๊ะอ่ามาตลาดนะคะเป็นยังไงตลาดก็ อ่ะจุดประสงค์การเรียนเนาะนักเรียนก็ มีสามข้อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เรียนผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะคุณครูพูดถึงเรื่องปัจจัยที่กำหนดความต้องการในการขายสินค้ามีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะก็คือราคาสินค้า ต้นทุนการผลิตเทคโนโลยีการผลิตนโยบายและเป้าหมายของผู้ผลิตจำนวนผู้ขายในตลาดการคาดคะเนราคาในอนาคตและสุดท้ายนโยบายของรัฐ อันนี้ก็คือเรื่องที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือปัจจัยที่กำหนดความต้องการในการขายสินค้า ซึ่งมาสัปดาห์นี้นะคะครูจะพานักเรียนเข้าตลาดนะคะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนเคยรู้จักไหมคะ อันนี้คือตลาดนัดรถไฟ อันนี้อยู่ที่กรุงเทพ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นคลองถมเนาะ เออ คลองถมหนึ่งสองสามวันเสาร์อาทิตย์ คลองถมวันอาทิตย์ แล้วก็ตลาดวันพุธอ่ะตลาดนัดนะคะ ที่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็คือเป็นอย่างนี้ อ่ะมีแผง มีแผง มีแผง แล้วก็คนขายของนะจ๊ะ อ่าอันนี้นะคะก็เป็นตลาดผลไม้เนาะ ตลาดผลไม้คือไง คือเป็นตลาดผลไม้คล้ายๆอารมณ์เมืองทองบ้านเรา อันนี้ก็คือตลาดน้ำไม่มีแถวบ้านเรานะจะเป็นตลาดน้ำ อันนี้จะอยู่แบบตามภาคกลางอัมพวา นั่นนู่นนี่ ซึ่งทั้งสามตลาดเนี่ยมันก็คือตลาดถูกต้องไหม แล้วตลาดเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างค่ะเด็กๆ อ่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกไหม ความสำคัญของตลาดก็คือ ในแง่ของความสำคัญของผู้บริโภคนะคะ ก็คือตลาดเนี่ยช่วยให้ผู้บริโภคหรือเราเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าแล้วก็บริการได้อย่างหลากหลาย ทั้งยี่ห้อ ทั้งราคาทำให้มีความสะดวกสบายในชีวิตนะคะ แล้วก็เราก็ได้สนุกสนานเพลิดเพลินในการต่อราคาด้วย อ้าวอุ้ยมี sound effect นะวันนี้นะ อ่ะแล้วความสำคัญต่อผู้ผลิตเป็นยังไง ตลาดเนี่ยก็ช่วยให้ผู้ผลิตทราบถึงความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ ผู้ผลิตเนี่ยก็ได้ผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะทำให้ขายสินค้าได้หมดไม่ตกค้าง และความสำคัญต่อประเทศชาติก็คือตลาดเนี่ยช่วยขยายเศรษฐกิจ ให้มีเกิดการจ้างงาน มีการผลิตสินค้า มีคนมีงานทำ แล้วก็มีการส่งออกนำเข้านะคะ นำรายได้เข้าสู่ประเทศ อันนี้คือแง่แง่มุมที่เป็นความสำคัญต่อประเทศชาติของเรานะ อ่ะต่อไปตลาด ตลาดก็มีสองแบบ ตลาดแบบทั่วไป แล้วก็ตลาดทางเศรษฐศาสตร์ ตลาดทางเศรษฐศาสตร์กับตลาดทั่วไปต่างกันยังไง ตลาดทั่วไปเนี่ยคืออะไรเนี่ย ตลาดที่เป็นสถานที่ที่คนในชุมชนเนี่ยใช้เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า อาจจะมีทุกวันหรือมีตามวันที่กำหนด เช่นตลาดนัด หรือตลาดสดเนาะ ตลาดสดก็มีทุกวัน ตลาดนัดก็คือมีตามนัด แล้วแต่จะนัดวันพุธ นัดวันเสาร์ นัดวันอาทิตย์ก็แล้วแต่นะคะ เพื่อขายสินค้า โดยจะมีแม่ค้ามาขายนี่แหละทั่วๆไป แต่ตลาดทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ตลาดทางเศรษฐศาสตร์ไม่เป็นอย่างนั้น ก็คือตลาดทางเศรษฐศาสตร์จะเป็นกิจกรรมที่ใช้แลกเปลี่ยนซื้อขาย โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสถานที่ก็ได้ อาจจะเป็นขายออนไลน์ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ซื้อผู้ขายที่ต้องมาพบมาเจอกันเนี่ย ก็คือมีการแลกเปลี่ยนสินค้าแต่ไม่ต้องมาเจอกันก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ซึ่งตลาดในทางเศรษฐศาสตร์หรือ market โอ้โหสำเนียงภาษาอังกฤษครู market นะคะ ตลาดทางเศรษฐศาสตร์ก็คือนี่แหละเป็นสถานเป็นกิจกรรมไม่ใช่สถานที่ เป็นกิจกรรมนะคะที่ให้เราแลกเปลี่ยนซื้อสินค้า โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมีสถานที่ก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมาเจอกัน ซึ่งมันเหมาะกับปัจจุบันของเราตอนนี้มากเนาะ ไม่ต้องมาเจอกันก็ได้แต่ขายของได้ ซึ่งตลาดทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งได้สองอย่าง ก็คือตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดที่แข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ซึ่งตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้ก็คือมีจำนวนผู้ซื้อผู้ขายในตลาดเนี่ยจำนวนมาก สินค้าในตลาดมีลักษณะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ผู้ขายแต่ละรายเนี่ยไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าเองได้ ต้องขายสินค้าตามราคาตลาดเท่านั้นนะคะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตลาดเนี่ย ก็จะคือจะเป็นแบบว่ามีราคากลางขายเกินนี้ไม่ได้ สินค้ามีคุณภาพเหมือนกันเลย เราในฐานะผู้บริโภคก็เออเลือกเอาเลยทีนี้เพราะว่ามันราคาเท่ากันหมดเนาะเราพอใจร้านไหนเราก็ซื้ออันนี้คือตลาดที่อ่าตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์นะคะ ซึ่งข้อดีของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็คือในด้านผู้บริโภคก็คือเราเนี่ยมีตัวเลือกในการเลือกซื้อสินค้าได้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นเพราะว่าราคามันเท่ากัน ในด้านผู้ผลิต ผู้ผลิตก็จะได้มีโอกาสได้ปรับปรุงสินค้าของตัวเองให้มีคุณภาพ เพื่อแข่งขันกับผู้ผลิตรายอื่นนะคะ ซึ่งตลาดเศรษฐศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นตลาดในอุดมคติ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยเป็นตลาดในอุดมคติ ตลาดในฝันเลยอ่ะตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เป็นยังไง ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยมีจะแบ่งแยกย่อยออกได้เป็นสามแบบนะคะ ก็คืออย่างแรกตลาดผูกขาด ตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย แล้วก็ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะ เป็นยังไง ตลาดผูกขาด ก็คือตลาดที่มีผู้ผลิตหรือผู้ขายเพียงรายเดียว มีเจ้าเดียว ไม่มีสินค้าอื่นที่จะมาทดแทนได้ ไม่ต้องโฆษณาก็ได้ ฉันก็ได้ขายเพราะว่าฉันมีเจ้าเดียว ผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยมีอำนาจในการกำหนดราคาสูงก็คือฉันมีเจ้าเดียวฉันจะขายราคาเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ คือเขาเรียกว่าตลาดผูกขาดอ่ะตัวอย่างสินค้าตลาดผูกขาดก็เช่นการไฟฟ้าเนาะเพราะมีเจ้าเดียวในประเทศไทยอะไรอีกการรถไฟก็มีเจ้าเดียวในประเทศไทยเราต้องใช้บริการเขาแหละนะคะเขาเลยเรียกว่าเป็นตลาดผูกขาดก็จะขายเท่าไหร่ก็ได้การประปาไม่ว่าจะเป็นนครหลวงหรือส่วนภูมิภาคเนาะอันเนี้ยก็มีเจ้าเดียวอ่าอันนี้ทุกคนรู้จักทุกวันที่หนึ่งและสิบหกนะคะก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลมีเจ้าเดียวเหมือนกันขายราคาเท่าไหร่ก็ได้อ่ะโรงงานยาสูบนี่ก็เหมือนกันเป็นตลาดผูกขาดนะคะทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือเป็นตลาดผูกขาดแล้วรัฐบาลเนี่ยเกี่ยวข้องกับตลาดผูกขาดยังไงใครรู้อ่านี่เลยส่วนมากรัฐบาลนะคะจะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยการไปถือหุ้นร่วมกับหน่วยงานนั้นๆเพื่อนี่ไงข้อดีนะคะก็คือเพื่อควบคุมราคาเพราะว่าด้วยความมีเจ้าเดียวเนาะถ้าถ้ารัฐบาลไม่เข้าไปเป็นหุ้นส่วนด้วยเนี่ย ราคามันอาจจะสูงเกินไป รัฐบาลเข้าไปเพื่อช่วยแบบคานราคาให้เราสามารถซื้อราคาได้ในซื้อของได้ในราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนัก อันนี้คือข้อดีของตลาดผูกขาดที่มีรัฐบาลเข้าไปร่วมด้วยนะ ซึ่งข้อเสียของตลาดผูกขาดก็คือเราเนี่ยในฐานะผู้ซื้อเราไม่มีตัวเลือกในการซื้อสินค้าและบริการ ยิ่งผูกขาดมาก การผลิตก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเนาะ อย่างเช่นแบบว่าน้ำอาจจะไม่สะอาด ไฟอาจจะมามาดับๆนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตัวเลือกไง เราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเรา มันไม่มีคู่แข่ง ไม่มีอะไรให้เราเลือกนอกจากนี้แล้วนะคะอ่ะต่อมาตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย ตลาดที่มีผู้ขายน้อยรายนะคะ ก็มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ตลาดที่มีผู้ขายหรือผู้ผลิตไม่กี่รายเท่านั้น มีอาจจะมีหนึ่งเจ้า สองเจ้า สามเจ้าเนี่ยไม่เยอะ แล้วสินค้าเนี่ยมักมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวนะ ใครมัน สาม การแข่งขันมักจะเน้นการโฆษณา อ่าในโฆษณาดึงดูดเนาะ อันนั้นก็จะดึงดูดผู้บริโภค สี่ ผู้ผลิตมีอำนาจในการกำหนดราคาพอสมควรนะคะ เพราะว่าผู้แข่งขันน้อยก็ยังมีอำนาจในการกำหนดราคาอยู่ อ่า อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่าง โอ้ ขออภัยค่ะ ตัวอย่างสินค้าที่ตลาดผู้ขายน้อยราย เช่นปูนซีเมนต์ อ่า ยี่ห้อปูนซีเมนต์ก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะคะ ก็ให้เราเลือกเลือกเอา ราคาก็จะไม่ไม่แพงไม่ต่างกันมาก อ่า เครือข่ายมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส True Move ดี แท็ก อันเนี้ยก็คือ อ่า เป็นตลาดผู้ขายน้อยรายเหมือนกัน เพราะว่าลงทุนสูงเนาะ ไม่ค่อยมีใครลงทุน จึงมีไม่กี่เจ้านะคะ อ่า ปั๊มน้ำมันเหมือนกันขายน้ำมัน อ่า สายการบินนะคะ อันนี้คือตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย อ่า ข้าวนะคะ มีไม่กี่บริษัทที่ทำ ซึ่งข้อดีของตลาดผู้ขายน้อยรายก็คือ อ่า มีผู้ขายจำนวนน้อย ทำให้อำนาจการกำหนดราคาสูง ทำให้ผู้ขายแต่ละเจ้าเนี่ย แข่งขันทางด้านบริการ เพื่อดึงดูดผู้บริโภคนะคะ ก็อาจจะมีการตัดราคากันเอง ซึ่งเราในฐานะผู้บริโภคเราก็เนี่ยเป็นโอกาสทองเนาะ เพราะว่าเขาตัดราคาลงมีโปรโมชั่นนั่นนู่นนี่มา ทำให้เราแบบว่ายั่วยั่วยั่วเราในการซื้อ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ข้อเสียของตลาดผู้ขายน้อยรายก็คือ อ่า การที่มันมีผู้ขายจำนวนน้อยเนี่ย แล้วก็มีอำนาจทางการตลาดสูงก็อาจให้สินค้าบางอย่าง อาจทำให้สินค้าบางอย่างมีราคาสูงด้วยนะคะ อ่ะต่อมา อย่างสุดท้ายนะคะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดกึ่งกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยก็จะมีลักษณะสามอย่าง ก็คือหนึ่ง ตลาดที่มีผู้ขายหรือผู้ผลิตเป็นจำนวนมาก จะเป็นตลาดที่มันมีผู้ขาย หรือผู้ผลิตเนี่ยมีเยอะ แล้วก็สินค้าคุณภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ ใช้แทนกันได้ ใช้ทดแทนกันได้นะคะ แล้วก็สาม การแข่งขันมักจะเน้นส่งเสริมการขายการโฆษณา รวมทั้งการแข่งขันราคานะ แบ่งกันหัน แข่งกันหันราคานะคะ มีโฆษณาเยอะแยะ อ่ะ ตัวอย่างสินค้านะคะ ก็จะมีดังนี้ เนี่ย ยาสีฟันเนาะ มีหลากหลายยี่ห้อ แปรงฟันได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยจะชอบแบบ ยี่ห้อไหน ชอบรสชาติอะไร ชอบขนาดเท่าไหร่ เล็กใหญ่สีอะไรนะคะ มีให้เลือกเยอะ อ่า สบู่เหมือนกัน มีให้เลือกหลายแบบนะคะ หลายยี่ห้อ สบู่ก้อน สบู่เหลว ในสบู่ก้อนก็ยังมีแบบไม่รู้สีอะไรอีก หลายๆ หลากหลายสีเนาะ อ่า มีให้เราเลือกเยอะมาก แชมพูเนี่ยเห็นไหม มีหลายสูตร ไม่ว่าขนาดยี่ห้อเดียวกันยังมีหลายสูตร อ่า ตามให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้ตามความต้องการเลย อันนี้คือข้อดีของตลาดแบบนี้นะคะ อ่า ครีมเนี่ย ครีมก็เหมือนกัน มีหลากหลายสูตร หลากหลาย ปัจ อ่า หลากหลายแบบนะคะ หลากหลายยี่ห้อให้เราเลือกกันได้เลยตามที่เราชอบ ซึ่งข้อดีของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยก็คือจะเป็นตลาดที่มีสินค้าให้เลือกหลากหลายยี่ห้อ แล้วก็มีการแข่งขันการขายทำให้สินค้าเนี่ยที่ผลิตออกมาเนี่ยมันมีคุณภาพ แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการผลิตแล้วก็บริการนะคะ ซึ่งข้อเสียก็คือ ด้วยความที่มันมีผู้ผลิตจำนวนมากเนี่ยทำให้แต่ละเจ้าเนี่ยแข่งขันกันในด้านต่างๆ เพื่อเพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคใช่ไหม จึงทำให้มันมีแบบค่าค่าแบบส่งเสริมการขายหรือค่าโฆษณาค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งไอ้พวกค่าโฆษณาหรือค่าส่งเสริมการขายแล้วเนี่ย มันน่ะจะเอาไปรวมในตัวสินค้าด้วย ทำให้อาจจะได้สินค้า ทำให้เราที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยอาจจะได้สินค้าในราคาแพงกว่า ที่มันเป็นอยู่จริง เช่นต้นทุนยาสีฟันหลอดละห้าบาท แต่ทีนี้เขาไปลงโฆษณาที่ไหนบ้าง โทรทัศน์ YouTube หรือว่าช่องทางทางอินเทอร์เน็ตอื่นๆ ไอ้ค่าโฆษณาที่เขาลงไปเนี่ย เขาก็มาถัวเฉลี่ยแล้วก็มาบวกเพิ่มในผลิตภัณฑ์ เช่นจากเราจะได้ซื้อ เอ่อ อะไรนะ ยาสีฟันหลอดละห้าใช่ไหม เหมือนที่ครูพูดไปตอนแรก เราอาจจะได้ซื้อหลอดละสิบบาท เพราะเขาบวกค่าบวกค่าค่าโฆษณาลงไปด้วย เนี่ย เราก็จะได้ซื้อสินค้าในราคาที่แพงขึ้นนะคะ อ่ามาถึงงานของเรานะคะ งานของเรานะคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ เรื่องตลาดนี่แหละ ให้เราเขียนลักษณะของตลาดนะคะ ซึ่งครูจะให้ลักษณะของตลาดสามประเภทนะคะ ตลาด ประเภทแรกก็คือตลาดผูกขาด อ่ะเขียนใส่ช่องตลาดประเภทตลาดเนาะ มีสามประเภท ตลาดผูกขาด ตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย แล้วก็ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผู้กึ่งผูกขาด ให้เราเขียนอธิบายลักษณะของตลาดแต่ละประเภทลงมานะคะ โดยแบ่งเป็นตารางแบบนี้ ตลาดผูกขาดมีกี่ มีลักษณะแบบไหนเขียนมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตามสไลด์ด้านบนที่เราสอนไปเมื่อกี้ ข้อที่สอง ตลาดผู้มีผู้ขาย ตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย ลักษณะตลาดเป็นยังไง เขียนมา หนึ่ง สอง สาม อันที่สาม ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ลักษณะตลาดเป็นยังไง เขียนมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ อธิบายมาอาจจะมี สาม สี่ ห้า ข้อก็เขียนลงมา ให้เรียบร้อยนะคะ ตีตารางแบ่งเป็นช่องเป็นช่องให้เรียบร้อยจะได้ดูง่ายๆ อ่ะแล้วก็สรุป สรุปที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ตลาดเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็นสองตลาดใหญ่ๆ ก็คือตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์เนาะ ตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์ก็คือตลาดในอุดมคติ มีการกำหนดราคากลาง คุณภาพสินค้าเหมือนกันนะคะ ให้เราเลือกเลือกได้ตามสบาย แล้วก็ราคาได้เราเราได้สินค้าที่มีคุณภาพราคาถูกนะคะ อันนี้คือตลาดแบบแข่งขันที่สมบูรณ์นะ ส่วนตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็จะแบ่งออกได้เป็นสามตลาดย่อย ก็คือตลาดแบบผูกขาด ผูกขาดส่วนมากก็จะมีเจ้าเดียวใช่ไหมคะ เช่นการไฟฟ้า การรถไฟ การประปา อ่ะ เราไม่มีตัวเลือกในการเลือกสินค้าเยอะ นะคะ จึงมีจึงต้องมีรัฐบาลเข้ามา เป็นผู้ลงทุนด้วยเนาะ อันนี้คือตลาดผูกขาด แล้วก็ตลาดผู้ขายน้อยราย ตลาดผู้ขายน้อยรายก็ มีคู่แข่งไม่เยอะนะคะ มีอำนาจในการ กำหนดราคาสินค้าเนาะ อ่ะต่อมาอันที่สามตลาดกึ่งแข่งขัน อะไรเนี่ย สักครู่นะคะ อ่ะตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะ ก็คือตลาดที่มี ตัวเลือกสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อย่างเช่น สบู่ยาสีฟันนะทำให้เราได้สินค้าที่มันมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพง เนาะอ่ะอันนี้ก็คือการสรุปนะคะ ตลาดที่เราเรียนไปนะคะ มีทั้งหมด สองตลาดนั่นแหละ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ ซึ่งในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกนะคะ ก็ให้นักเรียนทำงานที่ครูมอบหมายให้แล้วกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ วันไหนอ่ะ อ่ะ สัปดาห์หน้าเนาะ ถ้ายังได้เรียนออนไลน์อยู่ก็จะได้เจอกันนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ เท่านี้นะคะ ไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฉันในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไงมีเรื่องแบบนี้นะมันแปลก